I'm the leader of the pack.
ก็กราบสวีดัสสวัสดีด้วยนะครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมารีวิวรหัสของพี่นะครับ ก็รหัสพี่ก็ไม่ตึงหรอกครับเพิ่งเล่นเอง เล่นประมาณปีหนึ่งนี่แหละ ก็อย่าลืมก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ้ายมึงสมมุติจะดินโทรศัพท์แกด้วย
อ๋อ <laughs>
I'm the leader of the pack.
บอกว่าอย่าบอกว่าข่อยว่าบอกไม่พูดหยัง
โอเคครับทุกคนงั้นไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกก็เข้ามาที่นี่เลยครับ เข้ามาที่นี่เลยก็
ไปได้ไปได้
ไม่ตึงหรอกครับนี่ไง นี่ไง ก็ขั้นก็เติมแค่เจ็ดแปดขั้นเจ็ดขั้น งั้นก็มาดูนี่เลย ดูตัวละคร ตัวละครก็ มีไม่
My bullet is worse than my bite.
มากหรอกครับเนี่ย ก็เวลหกไม่มากหรอกครับ นี่ไง มีแค่นิดเดียวเอง แล้วก็มาที่นี่ การแต่งตัว การแต่งตัวก็ชุดก็นี่ แบบนี้ มีไม่มากหรอกครับ ไม่เยอะด้วยนี่ แล้วก็นี่ ส่วนนี้ก็มีแค่นี้เอง แล้วก็ นี่ก็มีสักทองแล้วก็มีชุดแบบชุดเติมเติมขั้น แค่นี้อะท่าทางก็มีเนี่ย ก็มีนิดเดียว ไม่มากหรอก คอลเลกชันก็นี่ กระเป๋าสะพายก็แบบนี้ กล่องศพ แล้วก็สกายวิง แล้วก็มาดูนี่กัน อาวุธ อาวุธก็ปืน ปืนแค่นิดเดียวเองเนี่ยไง ไม่เยอะ นิดเดียว ปืนก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็ ปืนเติม ปืนเลื่อนขั้นก็มีสามกระบอกครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ของพี่ก็เวลเจ็ดแล้ว เวลเจ็ดแล้ว เติม ส่วนว่าซองยาว เลเวลสี่ เอ็ม พี สี่สิบ ก็เวลสี่เหมือนกันครับ โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่
คอมเมนต์
ทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ
I'm the leader of the pack. I'm the leader of the pack.
ได้จะไม่ได้แก่นะคะ
I'm the leader of the pack.
ขอบคุณค รับ
I'm the leader of the pack.
โอ้ ย